การเกิดใหม่ของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ตอนที่ 114 แล้วก็ 115 นะครับ ก่อนไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะ แล้วพ่อของเจ้าเอาเงินมาจากที่ไหนไปซื้อ ไม่ใช่เพราะตระกูลหลินหรอกหรอที่ออกทุนให้ แล้วเจ้ามีคุณสมบัติอะไรที่จะมาต่อสู้เพื่อแย่งชิงสมบัติของครอบครัว อะไรที่เป็นของของข้า ไม่มีใครเอามันไปจากข้าได้ แต่ถ้าพวกเจ้าอยากได้ ต้องถามกำปั้นของข้าก่อน งั้นเหรอ ลูกพี่ลูกน้อง ซิวูเจ้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมข้าถึงไม่เห็นเจ้า ข้ามาได้สักพักแล้วละ และข้าก็อดไม่ได้ที่เห็นเจ้าเด็กคนนี้กล้ามาสามหาวที่นี่ ข้าก็เลยออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจ หวังว่าพี่น้องทั้งหลายคงจะไม่ว่าอะไร ไม่เป็นไร พวกเราพูดกันง่ายอยู่แล้ว เมื่อกี้เจ้าหมายถึงอะไร เจ้าคิดว่าเจ้าเก่งมากหรือไง วันนี้ถือว่าเป็นวันที่หายากมาก ที่คนในตระกูลจะมารวมตัวกันที่นี้ และข้าก็อยากจะขอคำชี้แนะจากน้องชายคนนี้หน่อย ให้ท่านลุงและคนที่นี่เป็นพยาน ใจเย็นก่อน ถ้าข้าเอาชนะเจ้าได้ เจ้าจะไปจากที่นี่ใช่ไหม ใช่ ถูกต้องแล้ว ดี ข้าจะจัดการเจ้าเอง เราสู้กันที่นี่ไม่ได้ ไปข้างนอกกันเถอะ ถ้าหากว่าเจ้าแพ้ล่ะ ถ้าข้าแพ้ ที่ดินที่เจ้าเสียทั้งหมด ตระกูลของข้าจะแบกรับมันเอง ยังไม่พอ สิ่งที่เจ้าเดิมพันนั้นยังไม่พอ เจ้าว่าอะไรนะ ถ้าเจ้าแพ้ ข้าต้องการที่ดิน 1,000 ไร่ บ้าไปแล้ว ที่ดินในตระกูลหลินของเรายังมีไม่ถึง 1,000 ด้วยซ้ำ ไม่เป็นไร ตราบใดที่พวกเจ้าเอาที่ดินทั้งหมดของพวกเจ้าเป็นเดิมพัน หลินซื่อ ที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับเด็กแบบเจ้าจะมาพูดใหญ่โต ข้าจะคิดว่าสิ่งที่เจ้าพูดนั้นเป็นการล้อเล่นก็แล้วกัน รีบถอยออกไปจากที่นี่ซะ หลินซื่อ ถ้าเจ้าต้องการเดิมพันครั้งใหญ่ในครั้งนี้ เจ้าก็ต้องเดิมพันเช่นกัน ไม่เช่นนั้น ใครจะไปเดิมพันกันกับเจ้า มูลค่ารวมของตั๋วเงินนี้คือ 1 ล้านตำลึง เพียงพอต่อการเดิมพันหรือไม่ 1 ล้านตำลึง งั้นเหรอ ให้ข้าดูหน่อย ตั๋วเงินนี้เป็นของจริง มูลค่าถึง1 ล้านตำลึงแน่นอน ว่ายังไง มีใครอยากจะเดิมพันกับข้าไหม1 ล้านตำลึง งั้นเหรอ โอ้พระเจ้า ที่ดินทั้งหมด ในหลินเจียจวง รวมกันยังไม่ได้เยอะขนาดนี้เลย เจ้าเด็กนี่ ไปเอาเงินเยอะขนาดนี้มาจากที่ไหนกัน ไม่ว่าเขาจะเอามาจากไหน ในเมื่ออยู่ตรงหน้าพวกเราแล้ว ก็ไม่มีเหตุผลที่พวกเราจะปล่อยมันไป ท่านพ่อ เงินเยอะขนาดนี้อยู่ตรงหน้าพวกเราแล้ว เราจะพลาดไม่ได้ ใช่ ถูกต้องแล้ว พวกเราจะเดิมพันกับเจ้า พวกเราก็ด้วย พวกเราก็เช่นกัน ลูกพี่ลูกน้องเว่ยฉาย จะไม่เป็นไรจริงๆหรอ ที่ทุกคนเดิมพันด้วยทรัพย์สินทั้งหมด ไม่ต้องกังวลไป ซิวูเป็นนักรบที่ราชสำนักให้การยอมรับ มันมากเกินพอที่จะจัดการกับเจ้าเด็กหลินซื่อคนนั้น แต่ข้ากลัวว่า ถ้าหลินซื่อ เจ้าเด็กคนนี้มีความสามารถจริงๆ เขาก็คงจะถูกราชสำนักเรียกตัวไปนานแล้ว เขาคงไม่ต้องไปเป็นลูกเขยของคนอื่นหรอก เดี๋ยวเจ้าจะหาว่าข้าไม่บอก ข้าคือนักรบที่ราชสำนักให้การยอมรับ ถ้าเจ้าแพ้ข้า เจ้าจะได้ไม่เสียใจ หยุดพูดไร้สาระได้แล้ว หากเจ้ามีความสามารถอะไร ก็แสดงมันออกมาเลย ระวัง ท่านอาวุโสหวูเย่ ท่านได้รวบรวมโฉนดที่ดินทั้งหมดแล้วหรือยัง ถึงเวลาที่ต้องมอบให้ข้าแล้ว นี่เจ้า ลินซื่อหลานรัก ที่ลุงพูดไปก่อนหน้านี้ คือว่าลุงล้อเล่นน่ะ คืนโฉนดที่ดิน ให้ข้าเถอะ เดี๋ยวข้าจะไปคุยกับลุงวูเรื่องที่ดินของเจ้า แล้วพวกเราแต่ละคนจะแบ่งที่ดินส่วนพิเศษให้เจ้า เจ้าคิดว่าอย่างไร ช่างน่าขันยิ่งนัก ก่อนหน้านี้ที่เจ้าต้องการที่จะกำจัดข้า ก็เป็นเรื่องล้อเล่นอย่างนั้นหรอ นี่เจ้า โฉนดที่ดินนั่นคือเลือดเนื้อ ของข้า เจ้าจะเอามันไปแบบนี้ไม่ได้ เจ้าเสียการเดิมพันแล้ว สิ่งเหล่านี้ มันต้องเป็นของข้า ไม่ทั้งหมดนี้ เป็นของข้า เอื้อ มือของข้า เจ้าอยากได้มันคืน เจ้าถามความคิดเห็นของข้าหรือยัง ท่านพ่อ นายท่าน หลินซื่อ เจ้าคนสารเลว นี่เป็นเพียงการลงโทษ เล็กน้อยเท่านั้น ถ้าไม่ใช่เพราะเห็นว่าเป็นคนตระกูลเดียวกันล่ะก็ เจ้าคงตายไปนานแล้ว ลูกแม่ ถ้าเราทำอย่างนี้ พวกท่านลุงและท่านอาของเจ้า คงไม่ปล่อยเรื่องนี้ไปแน่ แม่กลัวว่าเราจะครอบครองที่ดินเหล่านี้ไม่ได้ ท่านแม่ ไม่ต้องกังวลไป ท่านแม่สามารถ เป็นเจ้าของที่ดิน ขนาดใหญ่พวกนี้ได้สบายใจเลย หลินซื่อ อยู่บ้านหรือเปล่า ท่านลุงหวู มีปัญหาอะไรหรือไม่ ก็ไม่มี ปัญหาอะไรหรอก ข้าแค่ต้องการ คุยกับหลินซื่อนิดหน่อย คือว่า ท่านแม่ ท่านเข้าไปข้างในก่อนเถอะ เดี๋ยวข้าจะคุยกับลุงหวูเอง หลินซื่อ ข้ารู้ว่าการจัดสรรที่ดินก่อนหน้านี้ ไม่ยุติธรรมกับครอบครัวของเจ้า ข้าได้คุยกับทุกคนก่อนหน้าที่จะมาที่นี่แล้ว เจ้าสามารถเลือกเอาที่ดิน100 ไร่ในหลินเจียจวงตามที่เจ้าต้องการได้เลย ทุกคนไม่มีใครว่าอะไร และข้าอยากขอให้เจ้า มอบที่ดินที่เหลือ ให้ทุกคนคืน เจ้า ต้องทิ้งทางรอด ให้ทุกคนบ้าง ใช่หรือไม่ ทางรอดงั้นเหรอ แล้วทีข้าไม่เห็นมีใครทิ้งทางรอด ให้ครอบครัว ของข้าเลย หลินซื่อ เจ้าควรฟังคำแนะนำของข้า ในเมื่อทุกคน ก็ได้จำนน ต่อเจ้าแล้ว เจ้าควรยอมรับข้อเสนอนี้ ลุงและอาของเจ้า พวกเขา มีความสัมพันธ์อันดี กับข้าราชการ และบุคคลมากมาย ข้าเกรงว่าเจ้า จะรักษาผลประโยชน์นี้ไว้ไม่ได้ ความสัมพันธ์งั้นเหรอ มันไม่สำคัญ หรอกว่ามันจะเป็นยังไง ข้าก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าใครที่อยู่เบื้องหลังพวกเขากัน <laughs> โฉนดที่ดิน จะถูกส่งให้เจ้า แต่พืชผล ไม่ได้เป็นของเจ้า เจ้าต้องรอจนกว่าจะเก็บเกี่ยวพืชผล จึงจะสามารถส่งมอบให้เจ้าได้ ไม่มีปัญหา ข้าสามารถรอได้ ท่านพ่อ ท่านลุงวู บอกว่า เจ้าเด็กนั่น ไม่เห็นด้วย กับเงื่อนไขของพวกเรา และที่ดิน จะถูกส่งมอบ หลังจากที่เก็บเกี่ยวแล้ว ที่ดินเหล่านี้เป็นของครอบครัวเรา เราจะเอาที่ดินเหล่านี้ ให้เขาไม่ได้ ถึงแม้จะต้องตายก็ตาม แต่พวกเรา เดิมพันไปแล้วนะครับท่านพ่อ พวกเรา ก็แค่บอกว่า เราไม่ได้เดิมพัน และเราก็ถูกบังคับ ให้วางเดิมพัน ด้วยคำพูดเหล่านี้ และพวกเรา ก็จ่ายส่วยตลอด เจ้ายังต้องกลัวว่า ท่านเจ้าเมืองจะไม่ช่วยพวกเราพูดงั้นหรอ3 เดือนต่อมา ตระกูลหลิน วันนี้ เป็นการประชุม ประจำปีของพวกเรา และในปีนี้ พวกเราถือว่า ได้รับพรจากสวรรค์ ที่ทำให้ฟ้าฝน ตกต้องตามฤดูกาล ทำให้ทุกคนเก็บเกี่ยวได้เยอะเลยทีเดียว ตามปกติแล้วเพื่อนๆและแขก จากทุกครัวเรือน จะใช้โอกาสนี้ เพื่อเยี่ยมชม หลินเจียจวงของพวกเรา การเคลื่อนไหวในครั้งนี้ ไม่เพียงแต่จะขยายเครือข่าย ทั้งกลุ่มของเรา แต่ยังแสดงถึงความสามารถของแต่ละครอบครัวอีกด้วย ดังนั้น ทุกครอบครัว มีความเกี่ยวข้องกัน จงอย่าได้ปิดบังให้เปิดเผย ให้ทุกคนรู้ ทั่วกัน ท่านปู่ ไม่ต้องกังวลไป ทุกคนเตรียมไว้นานแล้ว กลัวแต่ว่า ใครบางคนจะไม่มีความรู้และไม่มีความสัมพันธ์ ที่เกี่ยวข้องกับใคร และมาที่นี่ โดยเปล่าประโยชน์ ประเด็นสำคัญ คือข้าไม่รู้ว่าเจ้าเด็กนี่ ไปเรียนรู้กังฟูมาจากไหน แต่ไม่ว่าจะแข็งแกร่งแค่ไหน เจ้าก็ไม่สามารถปฏิเสธเรื่องที่เกิดขึ้นได้ คนใหญ่คนโตกำลังมาที่นี้ ดูสิว่าเจ้าจะทำยังไง ท่านซูหยวนเจ้าของร้านเทียนเฟิงเหลียงมาแล้ว นี่คือแขกคนสำคัญของบ้านลุงฉีใช่ไหม ข้าต้องขอโทษด้วยที่รบกวนนายท่านซูหยวน ต้องมาไกลถึงที่นี้ การประชุมประจำปีของตระกูลหลินมีชื่อเสียงไปทั่ว ข้าจะไม่มาร่วมงานใหญ่เช่นนี้ได้อย่างไรกัน ท่านซูหยวนกล่าวหนักเกินไปแล้ว ท่านกรุณาไปนั่งรอที่สวนหลังบ้านของข้าก่อน เจ้าของร้านหลี ท่านนายอำเภอหวังซู เขตเผิงผิง ยินดีต้อนรับ ท่านซุนหลัว หัวหน้าเขตของพวกเรามาถึงแล้ว ก็จบไปแล้วนะครับกับทั้งสองตอนนะ